โอเคค่ะ ก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้บุ๋มก่อนแล้วกันนะคะทุกคน ก็กดกันหรือยังเอ่ย ถ้ากดแล้วไปดูคลิปกันเลย เย้ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง Swiftie Craftmer เช่นเคยนะคะทุกคนว้าวและก็วันนี้นะคะทุกคนเราก็มาอยู่กันในเกม Minecraft กันอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะทุกคนเราก็มาอยู่กันในการรีวิว mod นั่นเองนะคะทุกคนเย่ก็นานๆครั้งมาทีเนาะ <laughs> ก็สำหรับวันนี้นะคะทุกคนผมก็มี mod ที่มันแบบว่าน่าสนใจมากๆ mod หนึ่งจะมารีวิวกันนะคะทุกคน นั่นก็คือเป็น mod ความฝันนั่นเองนะคะ คือแบบเราสามารถคลิกที่เตียงแล้วไปโผล่ในฝันได้นั่นเองนะ ก็จะมีทั้งหมด สาม รูปแบบนะคะทุกคนเดี๋ยวนี้บุ๋มจะพาทุกคนไปดูว่าแต่ละฝันมันจะเป็นยังไงเนาะ ก็มาเริ่มกันที่อันแรกนะคะ ทุกคนก็จะเป็นเตียงนี้ใช่ไหมก็คือจะเป็นฝันที่แปลกประหลาดนั่นเองนะคะ นี่เป็นเอ่อ Strange Bed นะคะทุกคน ต่อไปนะคะก็จะเป็น Wretched Bed นะคะ หรือว่าเป็นแบบเป็นเตียงที่ไม่ดีนะคะ แล้วก็จะฝันไม่ดีด้วยนั่นเองนะ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งค่ะทุกคนก็คือ Luxurious Bed นะคะทุกคน อันนี้เป็นฝันดีนะ โอเค แล้วก็ไปเริ่มกันที่สีแดงกันก่อนแล้วกันนะคะทุกคนก่อนที่เราจะไปมิติของฝันแต่ละฝันนะคะ เราต้องอย่าลืมเอาเตียงไปเผื่อด้วยนะ เพราะว่าเวลากลับเราจะได้กลับได้นะคะ ถ้าหากไปตัวเปล่านี่คือกลับไม่ได้นะ <laughs> โอเค นี่ค่ะทุกคน นี่ก็คือฝันแปลกประหลาดนะคะทุกคน มันจะเป็นแบบนี้เลย แล้วเวลามันก็จะอยู่แบบนี้ตลอดไปนะคะ ไม่มีกลางวันแล้วก็เอ่อข้างในเนี่ยบุ๋มรู้สึกว่ามันเหมือนแบบฝันร้ายนิดๆนะ เอาจริงๆ <laughs> มันมีแต่พวกเนี่ยดูสิ โอ้โห มันมืดไปนะทุกคนว่าไหมเดี๋ยวบุ๋มหาท็อตถือกันแป๊บนึง อ่า ดูนะ แป๊บนึง เดี๋ยวเปลี่ยน shader ดีกว่า โอเค นี่คือบุ๋มลองเอา shader ออกนะคะ ทุกคนก็จะเห็นได้ว่ามันเป็นความฝันที่แบบ เราก็คงจะไม่อยากฝันแบบนี้แน่นอนนะคะ อารมณ์มันเหมือนอยู่ใน Nether นิดนึง ดูสิ มันมีแต่พวก monster ใน Nether เต็มไปหมดนะคะ แล้วก็มีตัวอะไรก็ไม่รู้นะคะทุกคน น่าจะเป็นตัวนี้ปะ Tormentor เหรอ ใช่ปะอ่า ใช่ค่ะทุกคน หน้าตามันเหมือนตัวอะไรสักอย่างอะดูสิ โอ้โห น่าเกลียดน่ากลัวนะ <laughs> เออ ก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะคะสำหรับโลกนี้คือเราคงจะไม่อยากฝันแบบนี้แน่นอน แต่ว่าอย่างหนึ่งที่บุ๋มไม่รู้เหมือนกันก็คือแร่เนี่ยว่าโลกนี้มันมีแร่อะไรบ้าง พอดีว่าบุ๋มลองสำรวจดูแล้วมันไม่เจอนะคะ เดี๋ยวเราลองใหม่ อาจจะแบบลงผิดรู <laughs> นี่ไงนี่ไงนี่ไง เจอแล้วทุกคน เราหาที่ขุดมาขุดแป๊บหนึ่งนะ อ่า บุ๋มเอาอันไหน อันนี้มาขุดแล้วกัน โอเค เดี๋ยว <laughs> บุ๋มต้อง game mode อีกเหรอ เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งมันอันตรายนะคะ เราต้อง save ตัวเอง เดี๋ยวเรากลับไปโลกความจริงไม่ได้นะ โอเค เดี๋ยวเราลองขุดให้ดูนะคะ มันจะได้เป็นสิ่งนี้ก็คือเนครัมเหรอ หรืออะไรสักอย่าง <laughs> มันแบบ อื้อหือ เป็นแร่ที่น่ากลัวนะเนี่ย <laughs> สีก็น่ากลัวแล้วอะ แล้วน่าจะเอาไปทำอะไรบางอย่างได้ โอ้ยบุ๋มลืมเอาโต๊ะ craft มา ไม่ได้ไม่แน่ใจนะว่ามัน craft แบบนี้หรือเปล่า อ่า ไม่ใช่แสดงว่าเราต้องทำแบบนี้ก่อนนะคะ ทุกคนก็คือต้องแบบนี้ ให้มันกลายเป็นบล็อกก่อนใช่ไหม อ้าวไม่ใช่ แล้วมันทำยังไงอะงั้นก็แสดงว่าอันนี้มันเอาไปทำอะไรไม่ได้นะคะ บุ๋มเข้าใจผิดนึกว่าเจอแร่ที่มันแบบเอาไปทำอะไรได้ไง อันนี้ก็น่าจะทำไม่ได้ แล้วอันที่ทำได้อยู่ไหน หรือว่าในโลกนี้ไม่มีแร่ที่ทำอะไรได้เลย โอ้โห อย่างนั้นเลยเหรอทุกคน เอาจริงบุ๋มว่ามันไม่ใช่ฝันที่แปลกประหลาดธรรมดา อารมณ์มันเหมือนฝันที่แบบ ฝันร้ายอะเอาจริง <laughs> เรารู้สึกถึงพลังแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ทุกอย่างมันดูบรรยากาศ น่ากลัวนะคะ ใช่ ลงไปดูข้างล่างสิ อ่า ไม่มีอะไร ก็มีสัตว์ทั่วๆไปนะคะ ไม่ใช่สัตว์ monster เออ มันก็มีแต่แร่พวกนี้ เนี่ย อันเดียวกันหมดเลย ก็คร่าวๆฝันนี้ก็จะมีประมาณนี้เลยผมขึ้นไปข้างบนนิดนึง <laughs> ยังไม่พารีวิวทั้งหมดเลยว่ามันมีต้นไม้อะไรบ้าง อ่ะ ขึ้นมา ข้างบนเนี่ยมันจะมีไม้อันนี้ค่ะทุกคนที่เรียกว่า blood นะคะทุกคน เป็นแบบว่าต้นไม้เลือดนะคะ โอ้โห อย่างนี้ก็คงจะเป็นฝันร้ายแน่นอน <laughs> ซึ่งไอ้ต้นไม้เลือดเนี่ยมันจะสามารถเอามาทำเป็นแบบไม้สีแดงแบบนี้ได้ค่ะทุกคน โอ้โห <laughs> แค่ชื่อก็น่ากลัวแล้วอ่ะ Oh my god มันมีแค่นี้น่าจะมีแค่นี้กับเห็ด พวกต้นเห็ดนะคะ เห็ดสีเทาๆ เนี่ยแบบเนี้ย โอ้ น่ากลัว <laughs> โลกนี้มันช่างน่ากลัวซะเหลือเกิน มีไม้อื่นด้วยไหม นี่นี่ก็มี อันนี้เป็นเดท อ๋อ ต้นไม้ที่ตายแล้วนะคะ ก็คร่าวๆบุ๋มว่าน่าจะมีประมาณนี้ มันก็เป็นฝันที่แปลกแล้วก็เป็นฝันที่น่ากลัวมากๆเลยนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวเรากลับไปโลกปกติดีกว่า อ่า ออกมาแล้วนะคะ เฮ้ยก็รู้สึกดีหน่อย <laughs> ต่อไปนะคะทุกคนเราก็จะไปกันที่ฝันร้ายอีกอันนึงนะคะ นี่ เอ้า อ้าวบุ๋มมาถูกอะไรหรือเปล่า แป๊บนึง เอาใหม่ เอ้า นอน เอ้า มันก็คล้ายๆกัน เอ้าดิบอกว่ามันโลกเดียวกันนะ อ๋อเหรอ โอ้ เป็นฝันร้ายเหมือนกันนะคะ นึกว่ามีสามมิติซะอีก หรือว่านี่มันจะแตกต่าง ยังไง <laughs> บุ๋มยังไม่เห็นความแตกต่างของมัน เดี๋ยวเรากลับกันดีกว่าเนาะ โอเค ต่อไปนะคะ ทุกคนเราก็ไปดูฝันดีกันดีกว่านะคะ นี่ โอ้โห บอกเลยว่าโลกของฝันดีไม่เปิด shader ก็สวยค่ะทุกคนดูสิ อันนี้คือบุ๋มไม่ได้เปิด shader เลยนะ แล้วทุกคนดู มันมีม้ายูนิคอร์นด้วย oh my god มีม้ายูนิคอร์นน่ะโธ่ โลกใบนี้มันช่างน่ารักนะคะ มันเป็นแบบอะไรที่บุ๋มชอบมากเลยสำหรับฝันดีนะคะทุกคน โดยดูนะ พวกต้นไม้อะไรอย่างงี้สวยไปหมดเลยนะคะ อันนี้มันเป็นไม้ อ๋อ เป็นไม้ขาวธรรมดานะคะ แต่ก็จะเป็นโลกประมาณนี้บุ๋มพาทุกคนบินดูแบบคร่าวๆแล้วกันนะ ดูสิ โอ้โห มีต้นเห็ดสีเหลือง เอาไว้ตัดแบบสวยงาม เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในตรงนี้นิดนึงนะคะ ว่ามันจะมีแร่อะไรที่ประหลาดประหลาด อันนี้ก็น่าจะประหลาดแล้วนะ <laughs> เป็นหินอะไรก็ไม่รู้นะคะ อุ้ย ไอเต้า creeper เออทุกคนเดี๋ยวผมจะโชว์อะไรให้ดู รู้สึกว่า creeper พวกนี้มันไม่อันตรายด้วยนะ ดูนะ น่า มันไม่ทำ damage เพราะว่านี่คือโลกของฝันดีนะคะทุกคน แล้วแร่พวกนี้เราสามารถเอาไปทำเป็นของใช้ได้นะ บุ๋มเคยลองเอามาทำแล้วอุ๊เฮ้ย อ๋อนี่ อ๋อ มัน มัน เอ้ย เมื่อกี้มันคนละแร่นี่นะ นึกว่ามันแร่เดียวกัน แสดงว่ามันน่าจะทำได้หลายอย่างเลยนะคะ เดี๋ยวขอลองขุดแล้วก็เอาไป craft ดูนะ ก็ เอ่อหวัดดี <laughs> หวัดดี creeper อุ้ยน่ารักอ่ะ <laughs> หวัดดี อืม อย่างนั้นแหละ <laughs> อย่างน่ารักเลยอ่ะ อันนี้บุ๋มไม่จำเป็นต้องเปิด shader ก็เห็นความสวยงามแล้วทุกคนลองดู ถ้าบุ๋มเปิด shader บอกเลยนะว่า สวยมากนะคะ แต่แต่โอ้โห ทุกคน อย่างกับโลกของเทพนิยาย ดู สวย <laughs> ไม่มีคำบรรยายนอกจากสวย ชอบมาก ชอบแบบความเป็นโลกแบบเนี้ย ทุกคนดูสิ โอ้หวัดดีหวัดดีไอ้เต้า creeper น่ารัก อืมเมื่อมีต้นไม้นี้ด้วยทุกคนลืมให้ดู เดี๋ยวเดี๋ยวบุ๋มขอ game mode creative จะได้รู้ว่าอันนี้มันคือต้นไม้อะไร Dream Log โอ้โห เป็นไม้แห่งความฝันนะคะทุกคน อืม ใบก็สวยมากๆเลย <laughs> ในโลกนี้มีแต่คำว่าสวยดู ทุกคนดูต้นหญ้าสิ ขนาดต้นหญ้ายังน่ารักเลยอะไม่พอยังมีดอกไม้ที่เป็นแบบ <laughs> สวยมากนะคะ เดี๋ยวบุ๋มมาลองดูดีกว่าว่ามันเอาใช้ craft อะไรได้มั่งนะคะ เท่าที่บุ๋มเคยลองมาแล้วก็จะมีแบบว่าพวกอุปกรณ์ต่างๆนะคะคร่าวๆ อย่างเช่นไอ้ candy อะที่บุ๋มเจอตอนแรกเนี่ยจะเป็นแร่ candy แร่ candy ก็เอามา craft ของได้เหมือนกันโดยการทำแบบนี้ก่อนนะคะทุกคน แล้วต้องทำให้มันกลายเป็นบล็อกก่อนอ่ะสมมติว่าทำแบบนี้แล้ว แล้วก็เอาไม้ stick ของเราเนี่ยมาทำแบบนี้เห็นไหมมันก็จะได้เป็นที่ขุดสุดน่ารักมา ซึ่งมันก็สามารถทำอุปกรณ์ได้ทุกอย่างเลยนะคะ เนี่ยไม่ว่าจะเป็นพวกดาบพวกอะไรก็ทำได้หมดเลย แล้วก็จะมีพวกชุดนะคะน่ารักอันนี้ก็ชุด rainbow ที่ได้จากการ craft สิ่งนี้นะ ใช่ไหม ใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องต้องลองดูก่อนแป๊บนึงนะ เฮ้ย มันได้มาจากแร่ที่เรียกว่า อ๋อ rainbow block เดี๋ยวนะ rainbow block นี่ได้มาจากอะไรอะเดี๋ยวนะ อันนี้ craft เลยหรือเปล่าอ๋ออันนี้ craft ได้เลยนะคะ สามารถทำอุปกรณ์ได้เลย แล้ว rainbow block มันต้องทำยังไง แป๊บหนึ่ง บุ๋มรู้สึกคาใจ <laughs> rainbow block มันมีแร่ rainbow ตรงนี้ไม่ได้ไหม แล้วมันต้องทำยังไงให้กลายเป็นแร่ rainbow ไม่ใช่ หรือว่าเราต้องทำแบบนี้ เยอะๆ เอาแบบนี้มาทำแบบนี้ อ้าวไม่ใช่ งงตรงแร่ rainbow ทุกคน อืม เดี๋ยวบุ๋มเอาชุดพวกนี้มาใส่ดู เนี่ย rainbow หรือว่ามันต้องเอาอะไรมาผสมทีหลังอีกเหรอ ไหนลองใส่ชุดปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้ทุกคนดูแกะนี่สิโอ้โหแกะหลายสีมากเลยโอ้สีนี้ก็สวยนะเนี่ยเดี๋ยวบุ๋มลองขุดลงไปดูข้างล่างนะคะทุกคน เราลงไปผจญภัยพื้นข้างล่างว้าโอ้ว้าว ว้าว เดี๋ยวนะ ลองขุดสิ Survival ฉันจะลองเอาแร่ rainbow โอ้ อ๋อรู้แล้ว ที่มันเป็นแร่ rainbow มันจะสุ่มนะคะ สุ่ม drop ของนั่นเอง ใช่ไหม ถ้าเป็นแร่นี้ทั่วไปมันก็จะไม่มีอะไร แต่ว่าถ้าหากเป็นแร่ rainbow เนี่ยดูสิ มันเหมือนมันสุ่มเลยอะทุกคน เนี่ย นั่นแม้กระทั่ง emerald อ๋อลงเหมือน lucky block เนาะ มีแต่แร่ rainbow เต็มไปหมดเลยค่ะทุกคนยิ่งลึกอะ มีข้างล่างอีกปะ มันเป็นแร่ candy อ่า ไม่มีสุดแล้วนะคะทุกคน ประมาณนี้สำหรับในโลกของฝันดีของเรานะคะ โอ้แบบนี้ <laughs> ขอขึ้นไปก่อน ขึ้นไปหน่อย โอเค แล้วยังมีอะไรที่ยังไม่ได้ลองอีก เนี่ย ทุกคนอันนี้มันได้มาจากไหน มันน่าจะได้มาจาก แร่อะไรดำๆที่มันอยู่ในไอ้นั่นปะ อันนี้มันคือถ่านหินหรือเปล่า ใช่ไหม อันนี้คือถ่านหิน บุ๋มยังหาแร่อันนี้ไม่เจออันสีดำๆนะคะทุกคน แต่ว่าอันที่แบบเนี่ยไอ้สีทองๆเนี่ยทุกคน บุ๋มสงสัยมันเอามาจากไหนนะคะ <laughs> มันได้มาจากที่ไหนอ่ะ ไอ้แร่ทองๆอ่ะ อืม หาไม่เจอ เอาจริงบุ๋มหาไม่เจอ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับโลกใบนี้ ซึ่งของที่โหดที่สุดงั้นเหรอ น่าจะเป็นอันสีทองทองนี้ค่ะทุกคน งงไปหมดแล้วค่ะ <laughs> เพราะว่าบางอย่างบุ๋มก็หาไม่เจอทุกคน อู้แล้วก็พวกเห็ดต่างๆใน biome เนี่ยสามารถนำมาทำเป็นซุปเห็ดได้นะคะทุกคน อืมโอ้มี rainbow berry ด้วย oh my god อะไรกันเนี่ยโลกนี้ อู้เดี๋ยวเดี๋ยวให้ทุกคนดูม็อบให้ครบทุกตัวก่อน ที่มันแบบเพิ่มเข้ามาใน mod นี้นะคะ ก็อันนี้จะเป็นม้ายูนิคอร์นแน่นอนมันน่ารักนะคะ แล้วก็อันนี้เป็น baby creeper ที่ไม่ทำอะไรเราเลย แล้วก็อันนี้เป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุดในโลกนี้นะคะ แล้วก็ว้าว อันนี้มันน่าจะไม่อยู่ใน biome แบบนี้นะ มันน่าจะอยู่ในพวกฝันร้ายนะคะ ทุกคนประมาณนั้น ก็สำหรับวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะสำหรับ mod ที่มันแบบน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ถ้าหากใครอยากจะลองเล่นดูก็ลิงก์โหลดใต้คลิปเลยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ เย้